เจ๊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  ไหนไหนไหนนะไหนนาไหนนา
ไม่อาคารแต่มันน่าจะมีอยู่
ใช่ไหม เออทำไมมันเบี้ยว
เป็นอย่างนี้ของมัน
พอเลิก
อันนี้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 ยังไง อันนี้เคยยัง
อันนี้เล่นเล่นแล้วหลายรอบแล้ว
หนูขึ้นมาหนูมาแล้ว
กำแล้วว่ะ เดี๋ยวไปถ่ายเลยนะพี่ เอาเดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยว เจ๊พาน้องไปนะเออไปคู่กันไปถ่ายด้วยกันเลยอุ้มน้องไปเลย
อุ้มน้อง
หนึ่งสองสาม
อำนวยการผลิตโดย บริษัทเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชน กำกับการยันทองนรินทร์แสดงเป็นสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง นายสุภวิทย์โคช่วย แสดงเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพ นายธัญลักษณ์แสงสว่าง แสดงเป็นสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นายธนทรโฉมงาม
หนึ่งสอง
แสดงเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ไป
ตรวจสอบนะครับสิ่งของรวมถึงของมีค่าของท่านนะครับบริเวณ ที่นั่งของท่านก่อนที่จะลุกออกจากโซนที่นั่งนะครับ ประตูทางออกนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของอัฒจันทร์นะครับ
ปูเป้เกษรินน้อยพึ่ง นักแสดงช่อง 7 HD แสดงเป็นสายป่านนารี ยูโรยศวัฒน์เข้าวาปี นักแสดงช่อง 7 HD แสดงเป็น
ยาพ่อเข้าปาก พ่อน้องกินแล้ว ถ้าพ่อแบบไปเปลี่ยนกล้องได้ไหมเนี่ย
ยัง มันสุดจะเยียวยานิ้วนะ นิ้วมันดำทุกนิ้วเลยอะลูก เละเทะไปหมดแล้ว
อืม โอ้
นี่คืออาบน้ำแล้วใช่ไหม
อาบแล้วค่ะ
เพิ่งกลับมาก่อน
อืม
มาเนี่ย